สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ท่านใดที่เกิดลัคนาธนูหรือราศีธนูนะคะ ก็เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ชาวราศีธนูเนี่ยดวงบอกว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะจะได้รับการต้อนรับนะคะในทุกวงงานนะคะทำอะไรมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น หรือเป็นที่ยอมรับเป็นที่เคารพนับถือ หรือตัวคุณเนี่ยเป็นที่จับตามองของคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะคะ ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีธนูคุณจะมีการติดต่อการสื่อสารหรือในเรื่องของการ connection ที่กว้างขวางมากขึ้น มีโอกาสได้มิตรภาพใหม่ๆได้เพื่อนใหม่ได้กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ หรือตัวคุณจะอยู่ใกล้ชิดกับคนที่ ถ้าเป็นพูดถึงในเรื่องของเพื่อนกัลยาณมิตร หรือสังคมที่คุณติดต่อสื่อสารหรือสังคมที่คุณค้าขายเนี่ย จะมีแต่คนเก่งคนคนเป็นนักปราชญ์คนคนฉลาดนะคะ คนที่คบหาแล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นนะคะ หรือถ้าคุณใกล้ชิดกับคนพวกนี้เขาจะสามารถช่วยเหลือคุณได้นะคะ จะเป็นในลักษณะนี้นะ แล้วก็คุณจะมีความสนิทสนมกับผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้น ผู้หลักผู้ผู้ใหญ่ให้โชคให้คุณ คอยคุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน หรือได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีของคุณเนี่ยนะคะ เข้ามาอยู่ในภพสหัชชะเนี่ยนะคะ ก็แปลว่าเพื่อนฝูงกัลยาณมิตรต้องให้คุณรวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ จะคอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีด้วยเช่นกัน แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีธนูครูบาอาจารย์ให้คุณให้โชคนะคะ ครูบาอาจารย์ในที่นี้นะคะ เป็นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ หรือเป็นในเรื่องของด้านผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ คนที่คุณเคารพนับถือก็ได้นะเพราะว่าดวงบอกว่าครูบาอาจารย์จะให้คุณให้โชค ถ้ามองในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าคุณจะเข้าใกล้ศาสนามากขึ้น ได้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้สวดมนต์ไหว้พระหรือได้ปฏิบัติธรรม ได้เคร่งเขาเรียกว่าเคร่งครัดศาสนาด้วยเช่นกัน รวมไปถึงมีโอกาสมีความโชคดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่น มีเซนส์ มีลางสังหรณ์ หรือมีสิ่งบอกเหตุ มีลางบอกเหตุนะคะ หรือคุณได้วัตถุมงคลเข้ามาให้บูชาด้วยเช่นกัน หรือเป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะ กราบสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคุณอธิษฐานจิตในทางที่ดีที่ชอบ ในสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นไปตามที่คุณขอพร เป็นไปตามที่สำสำฤทธิ์ผล เป็นเป็นดั่งใจหวังใจปรารถนา ด้วยเช่นกันชาวธนูท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องความรักมีปัญหาเรื่องการเงินการงานหรือมีปัญหาในเรื่องของการดำเนินชีวิตต่างๆ ควรไหว้พระสวดมนต์หรือ ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดใดก็ได้ที่ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เน้นย้ำว่า วัดที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ กราบสักการะขอพรแล้วคุณจะได้อานิสงส์ในสิ่งที่คุณปรารถนาเป็นอย่างดีนะคะมีโอกาสทำบุญมากขึ้นด้วย แล้วก็ถ้าพูดถึงในด้านผู้หลักผู้ใหญ่แน่นอนก็คือต้องได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือหรือได้รับการต้อนรับ นะคะในทุกวงงานทุกสายงานทุกที่ทุกสภาพแวดล้อมที่คุณอยู่ ดวงยังบอกอีกว่าดวงชะตาของชาวธนูเนี่ยมีโอกาสที่จะได้หลักทรัพย์เข้ามา เช่นคุณได้บ้านได้สำนักงานได้ร้านค้าได้รถท่านใดที่ทำธุรกิจส่วนตัวคุณมีโอกาสได้สำนักงานใหม่ ร้านค้าใหม่หรือท่านใดที่ทำงานประจำคุณก็มีโอกาสได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปอยู่ที่สำนักงานใหม่ร้านใหม่ๆด้วยเช่นกัน หรือจะแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะได้บ้านใหม่คำว่าหลักทรัพย์เนี่ยนะคะก็แล้วแต่ดวงชะตาของแต่ละบุคคลว่าจะได้หลักทรัพย์ในเรื่องอะไรแต่ดวงต้องเข้าไปข้องเกี่ยวหรือดำเนินการบางอย่างเกี่ยวกับหลักทรัพย์เกิดขึ้นด้วยมีความสำเร็จจากหลักทรัพย์มีความโชคดีเกี่ยวกับหลักทรัพย์เกิดขึ้น นะคะต่อมาดวงยังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่ชาวธนูเนี่ย เป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์นิยมเนื้อหอมต่อคนรอบข้างคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นกัลยาณมิตรหรือเพื่อนร่วมงานเขาจะมองคุณดีขึ้น นะคะ เป็นช่วงที่คุณคุณจะมีกัลยาณมิตรมากกว่าที่จะมีศัตรูด้วยนะถ้าพูดถึงในเรื่องของดาวการเงินต่างๆเนี่ยชาวธนูต้องบอกว่า คุณจะมีความเขาเรียกว่ามีความมีความเจ้าระเบียบมากขึ้นในการใช้เงินใช้ทองหรือขี้เหนียวขี้งก นะคะมีการวางแผนในเรื่องของการเงินการทองหรือเป็นช่วงที่คุณจะ กระมิดกระเมี้ยนหรือเป็นคนมัธยัสถ์ในการใช้เงินใช้ทองมากในช่วงเดือนธันวาคมนี้เท่านั้นนะ หรือจะแปลอย่างหนึ่งว่าคุณจะมีความขยันมีความคิด หรือมีความทะเยอทะยานในการหาช่องทางรายได้ใหม่ๆเข้ามาจุนเจือ นะคะเป็นช่วงที่ชาวธนูเนี่ยมีโอกาสดีๆในการที่จะมีรายได้เข้ามา เป็นจำนวนมากหรือหยิบจับทำอะไรเนี่ยมันสามารถที่จะได้เงินก่อลาภผลทางการเงินเข้ามาแต่ดวงบอกว่าเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยคุณมีโอกาสได้เงินจากคู่ครองคนรัก สำหรับท่านที่มีคู่ชาวธนูเนี่ยมีโอกาสได้โชคจากคนรักคู่ครอง สูงเช่น คุณได้ใช้เงินคู่ครองคนรักคนรักหยิบยืมเงินมาให้หรือคู่ครองคนรักเขา ซื้อ ทรัพย์ใหญ่ๆให้กับคุณก็ได้ เช่น คนรักซื้อหลักทรัพย์ให้ ซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินให้ หรือคู่ครองคนรักนำเงินมาให้คุณใช้ก็ได้ เพราะว่าดวงบอกว่าจะมีโชคในเรื่องของการเงินการทองจากคู่ครองคนรักเกิดขึ้น ส่วนท่านใดที่ไม่มีคู่ นะคะ ก็มีโอกาสมีความโชคดีจากเพศตรงข้าม หรือจากคนที่คบหาดูใจอยู่ นะคะ แต่มันจะโดดเด่นในเรื่องของสำหรับคนมีคู่ชาวธนูเนี่ยคุณจะได้โชคจากคู่ มีความโชคดีจากคู่ มีลาภผลจากคู่ มีโอกาสดีจากคู่ หรือมีหุ้นส่วนร่วมกันกับคู่ครองคนรักเกิดขึ้น มีโปรเจกต์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับงาน แล้วมันสร้างลาภผลสร้างรายได้เข้ามาเป็นอย่างดี นะคะ ไม่เช่นนั้นจะแปลว่าชาวธนูเนี่ยคุณจะมีสำหรับท่านใดที่โสดเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะมีคู่หุ้นส่วน ซึ่งคู่หุ้นส่วนตรงนี้คุณจะหุ้นส่วนกับใครก็ได้ เช่นกับเพื่อนกับญาติกับพี่น้องอะไรก็ได้ สำหรับคนที่ไม่มีคู่ มีโอกาสเกิดคู่หุ้นส่วนแล้ว ทำอะไรเกี่ยวกับคู่ค้าคู่สัญญานะมันมีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามา มากขึ้นด้วยเช่นกัน หรือมันก่อเงินก่อทองนะคะ ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่า ชาวธนู นะคะ ในเรื่องของโชคลาภต่างๆ ต้องบอกว่าคุณมีโอกาสดีๆ ทางการเงินการทองในช่วงเดือนเดือนธันวาคมนี้นะ เรื่องเงินเรื่องทองต่างๆเนี่ยนะ คุณมีโอกาสได้จับเงินจำนวนมาก หรือมีเงินเข้ามามากขึ้น หาเงินได้มากขึ้น มีเงินเพิ่ม และมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินการทองเกิดขึ้น มีเครดิตทางการเงิน ทำอะไรเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินนั้นมีโอกาสได้เงินตามที่ปรารถนาตามที่หวัง เพราะว่าดวงในช่วงเดือนธันวาอย่างไรก็แล้วแต่คุณต้องมีลาภผลในเรื่องของการเงินการทอง มีลาภผลในเรื่องของรายได้ หรือมีช่องทางอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเงินทองเข้ามาให้คุณได้กระทำนะคะ หรือคุณเป็นช่วงที่คุณจะมีการบริหารจัดการวางแผนทางการเงินเป็นอย่างดี นำเงินที่มีอยู่ไป ลงทุนหรือไปซื้อหลักทรัพย์เกิดขึ้นด้วย วันนี้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ